สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย เรื่องผลิตภัณฑ์ปั๊มน้ำ Transfer ของบริษัท Mitsubishi Electric นะครับ ปั๊มน้ำ Transfer เป็นปั๊มที่สูบส่งจ่ายน้ำขึ้นบนตึกสูงนะครับ โดย มีชิ้นส่วนที่สำคัญก็คือมีปั๊มนะครับที่ทำจากปั๊มสแตนเลสเป็นแบบหลายใบพัดนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย ทำจากชิ้นส่วนที่ไม่เป็นสนิมนะไม่ว่าจะเป็นตัวล่างเนี่ย union ทำจากสแตนเลส check valve ทำจากทองเหลืองนะครับ แล้วก็ ตัวท่อด้านบนนะครับตัวท่อด้านบนตัว header เนี่ย ทำจากวัสดุท่อ PPR อย่างหนานะครับทน แรงดันได้ 20 บาร์นะครับ แล้วก็คุณสมบัติก็คือเขาไม่เป็นสนิมดีกว่าท่อเหล็กตามท้องตลาดทั่วไปที่คู่แข่งเขาใช้เนี่ยโดยทั่วไปถ้าใช้งาน 3-5 ปีก็จะเป็นสนิมรั่วแล้วนะครับ ในด้านโครงสร้างนะครับโครงสร้างก็จะมีตัว supporter แล้วก็ตัวฐานนะครับตัวฐานเนี่ยจะทำจากเหล็กตัดเลเซอร์แล้วก็พับขึ้นรูปเราก็นำไปชุบEDP นะครับชุบ EDP เพื่อป้องกันสนิม EDP เนี่ยก็คือการชุบกันสนิมในคัสซีรถยนต์นั่นเองนะครับ การทำงานนะพอสังเขปเนี่ยตัวปั๊ม transfer นะครับ <coughs> เวลาที่ จ่ายน้ำนะครับในรอบแรกเนี่ย ปั๊ม1ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวทางด้านซ้ายหรือตัวทางด้านขวาจะเป็นตัวเริ่มการทำงานก่อนนะแล้วถ้าเติมน้ำขึ้นไปด้านบนเต็มแล้วนะครับ หยุดการทำงานนะครับในรอบถัดไปที่ต้องเติมน้ำเนี่ย ปั๊มอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเริ่มการทำงานนะครับตัวนี้จะเป็นการแชร์ภาระการทำงาน 100% นะครับทำให้อายุการใช้งานของปั๊มยาวนานไปด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีระบบป้องกันนะป้องกันการทำงานในสภาวะน้ำแห้งนะครับโดยถังล่างน้ำหมดปั๊มก็สามารถตัดการทำงานได้นะครับ มาดูในตู้ในส่วนของตู้ควบคุมนะครับตู้ควบคุมเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาให้สามารถแสดงผลนะฮะแล้วก็ควบคุมปั๊มนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับตัวปั๊มเองนะครับเราสามารถที่จะเลือกโหมดการทำงานได้ไม่ว่าจะเป็นโหมด auto นะครับก็บิด auto auto ทั้งคู่นะครับ auto ทั้งคู่หมายความว่าปั๊มตัวที่1ทำงานในรอบแรกนะแล้วหยุดการทำงานรอบถัดไปปั๊มตัวที่2นะครับจะทำงานแทนนะครับเป็นต้นนะครับ อุปกรณ์ควบคุมนะครับเลือกใช้เบรกเกอร์ magnetic นะของ Mitsubishi Electric อุปกรณ์รีเลย์ต่างๆเลือกใช้อุปกรณ์มีคุณภาพสูงนะครับของ Omron นะครับนอกจากนี้ในรุ่น3เฟสนะก็จะมีตัว phase protector ตัวนี้ด้วยนะครับที่สามารถที่จะป้องกันการต่อนะครับเฟสสลับเฟสขาดต่างๆนะที่จะทำให้มอเตอร์เสียหายได้ก็สามารถป้องกันได้นะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับเคร่งครัดในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพเป็นอย่างยิ่ง ยังมีฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เป็นคุณสมบัติพิเศษของ Mitsubishi นะครับ ก็คือว่าในขณะที่ปั๊มนะครับทำงานอยู่เนี่ย เช่นตอนเช้าหรือตอนเย็นที่มีการใช้น้ำมากนะครับ ปั๊มสามารถที่จะเป็นระบบ Dual Boost นะครับ คือปั๊มจะทำงานพร้อมกัน2ตัวอย่างอัตโนมัติ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ครับผม นะตู้ควบคุมนะครับ ออกแบบมาให้สามารถใช้งานกลางแจ้งได้นะครับ สามารถกันน้ำฝนได้นะครับ สามารถติดตั้ง ทั้ง indoor และ outdoor ได้อย่างดีครับ ขอบคุณครับผม